เอาแล้วผมกราบสวัสดีชมทุกท่านกันเลยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผม EP นี้ผมก็จะมาตามหาไบโอมต้นโอ๊กกันนะครับผมว่าจะเจอไหมนะครับผมก็ผมจะเดินข้างหน้าไปนะครับผมก็ ไปรอดเชลๆครับผมก็ไม่รู้จะสร้างบ้านตอนไหนนะครับผมก็ตัดสินใจในการสร้างบ้านแล้วแต่ตอนนี้ผมหา ไบโอมโอ๊กก่อนนะคือไม่มีเลยนะครับผมก็กลับมาเฉดเดิมนะผมก็ ปลาหมึกทำอะไรไม่ได้แล้วปลาหมึก ไปตามหาต่อนะครับผม คือไบโอมโอ๊กนี่ น่าจะประมาณ นานเลยแหละนะเท่าที่ เกิดมามันไม่หยุดแบบ หยุด อยู่แบบนี้ สภาพแบบ นั่นอะไร มันก็ไม่ใช่ต้นโอ๊กอะมันคือต้นอะไรก็ไม่รู้นี่เอ้ยต้นโอ๊กโอ้ ต้นโอ๊กไม่ใช่แบบต้นโอ๊กขาวมีไหม นะ ผมไม่เจอต้นโอ๊กขาวเลยผมอยากได้ต้นโอ๊กขาวมาทำบ้านมากเลย ของก็แบบ เชื่อแต่ไม้แบบเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยต้นโอ๊ก ไม้ขาว ฮาว ไบโอมนี่เป็นเอ้ยผมเจออะไรอ่ะหมู่บ้านอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ผมเดินไม่น่าวนกลับมาที่เดิมนะ ถ้าเดินกลับมาวนที่เดิมนี่มันแปลกๆนะมันแปลกเลยนะ หรือเป็นบ่อนี่ก็อันตรายนะ นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห กะเหล็กเต็มนี่อะไร โอ้โอเค ฮะ พีระมิดเหรอ นั่นคือพีระมิด กับหมู่บ้านเหรอ นี่มันพีระมิด โอเคผมน่าจะเดินลงไปสำรวจนะครับผม อ้าว ผมรอพระอาทิตย์ตกก่อนนะครับผมเพราะว่า ABC โย โอเคใกล้มืดแล้ว แต่เมื่อกี้ผมเห็น ถ้าเดี๋ยวผมไปเดินไปสำรวจพีระมิด ไม่รู้จะไหวไหม ไป โอเค ว้า ผมจะไปเจาะตรงกลางนะผมเพราะว่าผมรู้นะผม นี่อะไร นี่ก็พีระมิด นี่ฮะ เอ้าทางลง ผมรู้นะผม เพราะฉะนั้น เอาฐานอยู่นู่นเลย ไม่เป็นไร เฮ้ยไม่เป็นไรอะไรล่ะเป็นเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นกลับไปเอาฐานแป๊บนึงนะ มันก็คือพีระมิดนั่นแหละแต่แค่มัน เป็นแปลกๆ แล้วผมก็ไปเจอโอ้ครับเอาแครอทไปคราฟเป็นท็อตเฉย เนี่ยมันมีแสงเงาด้วยเห็นไหมท่านผู้ชม ปักให้ทั่วเลย ผมก็ว่ามันเหมือนแปลกๆพีระมิด สิ่งที่ผมก็คือถ้าไม่อยากให้ TNT มันระเบิด เจาะตรงนี้ เจาะดิ่งไปเลยก็ได้นะ ว้า ไม่ธรรมดา โอ้ โอ้ my god โอ้โห พีระมิดของโคตรดี คือแบบ ไดมอนด์3ก้อน บอกเลย เอ็ม แม่ ไดมอนด์ฟรี3ก้อน โอ้ ของโกตี โย NPC ทอง10ก้อน ฮะทำไมท้องมันหล่นอะ ตัวเดิมปะ ตัวเดิม ใหญ่แมงมุม ปลา ตัวเนี้ยทาน มันคุ้มไหมมันไม่คุ้มไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อันเนี้ยพอคุ้มค่าหน่อยถ้าเล่นธนูนะ นี่ฝั่งซ้ายเอ้ยขวา นี่ปะ มัน โอ้โห ความคุ้มค่าอยู่ตรงไหน หมู่บ้านนี้ไม่มีอะไรเลยหมู่บ้าน NPC ที่เป็นทะเลทราย แล้วไบโอม ไม้เบิร์ดอยู่ไหน มันก็มีแต่ทะเลทรายเนี่ย ดูดิ ภาพแบบ ไม่มีภาพเลยอะว่าจะเป็น ไบโอม โอ๊กกับไม้เบิร์ช จะปีละมิดเป็น2จุดแล้วเนี่ยฮัลโหลจุดแรก EP ที่แล้วนะอันนี้ก็จะเจออีกก็เจอไดมอล เฮ้ย นั่นปะ เฮ้ยผมเจอแล้ว ใช่ปะ ใช่โอ้ ว้าวผมเจอแบบทำปกติแล้ว โอ้โห คือกว่าจะเจอดิ โอ้โหเดินแบบ แกะล่านเลยแกะ ไม่ฆ่าแกะนะฆ่าบัว พานฟันที่จะตาย เจอโอ๊กแล้ว ผมพร้อมปฏิบัติการสร้างบ้านด้วยไม้โอ๊กแล้วเพราะไม้โอ๊กผมชอบที่สุด และของก็เต็ม โอ้ย ทิ้งข้าวไปเลย ไม่ได้ใช้ ไก่ ออกห่างจากทะเลทรายก่อนไม่อยากอยู่ทะเลทราย ก้อนเมฆนี่ก็สวยสวย ก้อนเมฆสมจริง โอ้ my god ฟักทอง เดินมีเหี่ยวตกไปคุยอะไรมะม่วงเนี่ย เฮ้ย ทะเลทรายอะ ไม่ตรงนู้นเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นสถานที่สร้างบ้านแล้วผมเจอ ไก่ หรือว่าบัว โอ้ ต้นไม้พลิ้วไหว แต่ไก่ แต่ผมเจอโอ้ สร้างบ้านใน ป่า มันจะแบบหรูหรา น่าจะโดน monster ตบตาย เฮ้ย เสียงอะไร จะทำให้ตกใจสิ ว้า โอเค ผมพร้อมที่จะสร้างบ้าน ใช้ สะท้อน และก็กลับมาเจอทะเลทราย มีอยู่ไม่กี่จุดที่เป็น โอกับเบิร์ดนะ เดินทางไกลนะ เฮ้ยอยู่ทะเลทรายหมดแล้ว พูดปุ๊บ เห็นปั๊บ นี่ ตรงนี้เหมาะกับการสร้างบ้านอย่างมากนะครับท่านผู้ชม มา ถึงเวลา สร้างบ้านแล้วครับ นี่ บ้านมันต้องออกมาแบบ โอ้ ว้าว สวยมากอะไรอย่างงี้ ผมไม่ได้นับนะว่ามันกี่บล็อก สร้างบ้านแบบ เรียบง่ายอะ โครงร่างบ้าน โป๊ะ โป๊ะ ว้า บ้านแบบ ปกติเลย ไม่ธรรมดา ว้า แล้วก็ได้เมล็ด โทษครับ ว้า This is a my bird เอาของเก็บหน่อย โอ้โหเหล็กกับทอง ทองล้นมากนะ ผมจะทำอาหารหรูๆมากินละ <coughs> เอาไปครับ ก็ผมจะทำอาหารหรูๆมานะผมก็ ก็จะทำอาหารหรูๆกิน ต้องเป็นชาวไร่ ตอนนี้มีบ่อน้ำพอดีนะผมก็พร้อมที่จะเป็น ปลูกผัก ชาวไร่ชาวนา ว้าฮะ เป็นดูบล็อกมันนี่ เอ้ยไม่เป็นไร มันปลูกอันนั้นได้ มันสามารถปลูกนี้ได้นะผม ก็ ชาวไร่ ชาวไร่ ที่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็ขุดบล็อกนี้ แล้วกลายเป็น อันนี้พอดี ผมจะไม่ให้ซอมบี้เกิด ซอมบี้เกิด มันอะไรอ่ะ คงไม่มีตัวอะไรเกิดหรอกมั้ง โอเค ไม่แม่ ไป มันทำชาวไร่ชาวนายากก็ ไม่เป็นไรนะครับผม นี่พร้อมละ นี่คือดินพลังของดินไงล่ะ ผมว่าไม่กี่อันก็เพียงพอนะ จำไม่ผิดผมมี นี่ไงทางน้ำโอเค ผมไม่กี่บล็อกก็พอ มัน มีกระดูกอ่ะ ผมมาทำแบบ ข้างนี้นะ อย่างนี้เลยแล้วกัน โคตรชีเนียส ในการปลูก ไว้ ว้า ไม่ธรรมดา แล้วก็แครอท โอ้โห perfect ยังไม่จบยังไม่จบ นี่เดินอ้อม โอ้โห ผงแบบ ล้นๆนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแครอททองมันจะไม่ทำยาไม่ใช่เหรอ ว้าวใช่ปะภาคเนี้ยเดี๋ยวมันกินได้ไหม เฮ้ยอันนี้ลืม <laughs> ถ้ากินไม่ได้ก็จีจีเพราะว่าเวอร์ชั่นของ ที่ผมเคยเล่นเซิร์ฟหรือเล่น เป็นอะไร1.20ป่ะประมาณ1.20มั้งที่ผมเคยไปเล่นน่ะมันกินได้นะแต่เวอร์ชัน1.8ผมจำไม่ได้ว่ากินได้หรือเปล่าลอง craft มาก่อน อย่าบอกนะว่าทำยาถ้าทำยานี่เจ๊งเลย ต้องกินได้แหละถ้ากินไม่ได้เอ้ยเห็นไหม มันอยู่นานไงโอเคกินได้จบ เบลอเบลอ นี่ กินได้ก็จบเลยอะ จบแล้วจบแล้วหมูกาไก่ไม่กินกินแครอททอง แครอททองมันทำยาได้เลยนะจำไม่ได้ละ ถ้าท่านผู้ชมรู้ก็บอกหน่อยนะแครอททองมันเอาไปครับยาอะไรแต่ผมยังไม่ไปนรกหรอกมันไม่มีแผนนะ ไม่ได้ละบ้าน นี่ก็ปล่อยมันไป เป็นบ้านที่แบบ <sighs> ว้า เป็นบ้านที่แบบหรูหราหรูหรา บ้านหินนะผมไม่ใช่บ้านไม้นะ เดี๋ยวไม้ผมจะปูพื้นด้วยไม้เบิร์ดนะผมก็ทำให้ผมสร้างบ้านด้วยหินเพราะว่ามัน แข็งแรงกว่า สมมติถ้าโดนเผามาอย่างเงี้ย มันโดนเผา ร่วงหมดเลย พอเป็นหินเผาไม่ได้ ก็มีไก่แถวนี้นะก็ดีหน่อยนะ มีแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็ลองแก๊ก มี เสียงไก่นะ ผมก็ได้อันนี้มานะ ผมต้องเลือก protection ไม่ใช่ protection ต้องเป็น protection ไม่ใช่เหรอ reflection อันนี้มันกันเกาะใช่ไหมเกาะกับ power 4อะ ถ้าผมครับทั่งมาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเพราะว่าผมไม่มีเหล็ก เอ้ยมีโอเคทำได้นะ โอเคนะผมก็ เหล็กผมล้นนะ ก็ครับทั่งได้นะผม แต่ทั่งมันใช้งบ เยอะอยู่นะ ว้า ถ้าจำไม่ผิดมันขับทางด้วยแบบนี้นะ เอาอย่างนี้มาก่อน แล้วก็เหล็กอีก4ก้อนไหม ถ้ามันเป็น protection ผมอาจจะเป็นชุดเกราะนะครับผม เพราะว่าเพิ่มความถึกนะ แต่สำหรับธนูมันยังไม่จำเป็นตอนนี้นะเพราะ power 4 ผมรอไปเอาเวลดีกว่านะ มันต้องเป็น protection ไม่ใช่เหรอ ได้มันละ ถ้าจำไม่ผิดมันคราฟอย่างนี้นะ ใช่ปะ อ๋อ อย่างนี้อย่างนี้ อ่ะสลับกัน อ่ะฮ่าไม่ใช่ มันต้องเป็น protection จริงด้วยนะครับผม เป็นอะไรก็ไม่รู้อะเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นธนูเท่านั้นนะ ไก่นี่แบบ มันต้องไปล่าแมงมุมตอนกลางคืนกลางคืนมันพวกตรึงตรึง คืออะไรสักอย่าง วิธีง่ายๆนะผมก็แค่กด option แล้วเลือกภาษาไทย ค้างไปแล้วครับ นั่นแหละ หายใจ3นะครับผม โอเค ตามนั้นนะ หายใจ3มันดีกับหมวก ถ้างั้นผมทำธนูเดือนะครับผม มันไม่ใช่ protection นะ ถ้าเป็น protection มันต้องเป็น P นะ ถ้าจำไม่ผิด มันจะขึ้นด้วย pro มันจะกัน คงกระพันปะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ เวลเยอะ แต่ไม่มี enchant นะ crafting table โอเคนะผม ถ้าชอบ part นี้จะลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะผม EP หน้าผมก็จะไปหา obsidian นะผม โอ้โห มีเพชรอยู่3ก้อนไปหาแร่กันต่อนะครับผม ผมจะหาแร่เพชรนะครับผม ก็ EP หน้า หวังว่าจะเจอนะครับผม ไปเจอกันใหม่ สวัสดีครับ